สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 59 ครับ คำถามบอกว่าส่งมาตรา 33 ส่ง 300 งวดถึงอายุ 60 ปีพอดีจะได้บำนาญเท่าไหร่คะ 300 งวดนี่ผมไม่รู้ว่าคุณเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอา 300 งวดเนี่ยมาอ้างอิงกับการคำนวณบำนาญชราภาพ ผมก็เข้าใจว่าคุณน่าจะถามเผื่ออนาคต เพราะณปัจจุบันนะครับ นับแค่กรณีชราภาพอย่างเดียวเนี่ยยังไม่มีใครส่งเงินสมทบในส่วนนี้ถึง 300 งวดแม้แต่คนเดียวครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 200 กว่างวดนะครับ ถ้าคำนวณออกมาเป็นบำนาญเนี่ยคนที่มีฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย สูงสุดคือ 15,000 บาท เขาก็จะได้บำนาญอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 300 งวดเนี่ย แล้วฐานสูงสุดก็จะได้เยอะกว่านั้นอีกนะครับ แต่คุณไม่ได้บอกมานะครับว่าคุณมีฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมแสดงให้ดูเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงของคุณนะครับ คุณก็สามารถเอาตัวเลขที่ผมแสดงให้ดูในบางส่วนเนี่ยไปหาคำตอบเพิ่มเติมได้นะครับ โดยสิ่งแรกเลยที่สามารถบอกได้และตรงอย่างแน่นอน และคุณเอาไปคำนวณต่อได้ก็คือ คุณจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ของฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ ถ้าส่งทั้งหมด 180 เดือนนะครับ นี่คือน้อยสุดของบำนาญนะครับ ถ้าน้อยกว่า 180 เดือนเนี่ยก็จะ เป็นบำเหน็จนะครับ บำนาญที่น้อยสุดนะครับ คือเริ่มต้นที่ 180 เดือน จะได้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 20% นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายอยู่ที่ 10,000 บาท ถ้าเราส่ง 180 เดือนเนี่ย เราก็จะได้บำนาญเดือนละ 2,000 บาทนะครับ ก็คือ 20% ของ 10,000 นั่นแหละครับ คราวนี้ 300 นะครับ 300 เนี่ย เราต้องมาหาดูว่า 300 เกิน 180 เดือนมาทั้งหมด กี่เดือน เพราะว่าถ้าเราส่งเงินสมทบเกิน 180 เดือนไปทุกๆ 12 เดือน เปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 1.5 ทุกๆ 12 เดือนจะเพิ่ม 1.5 หรือถ้าจะเรียก 12 เดือนนั้นว่า 1 ปีก็จะบอกได้ว่า จะเพิ่มขึ้นปีละ 1.5% นะครับ เราก็เอา 300 เนี่ยตั้งนะครับ แล้วก็ลบด้วย 180 ก็เท่ากับว่าเกินมาทั้งหมด 120 เดือนนะครับ 120 เดือนก็คือ 12 เดือนทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ ลองหาร 12 ดูก็ได้นะครับ เกินมา 12 เดือนทั้งหมด 10 ครั้งหรือว่า 10 ปีนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้แต่ละปีเนี่ยเพิ่มขึ้นปีละ 1.5 นะครับ 10 ปีก็เอา 10 นี่แหละไปคูณด้วย 1.5 ก็แสดงว่าได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มมา 15% นะครับ 15% ไปบวกกับเปอร์เซ็นต์เดิมที่มีอยู่แล้ว 20% ก็จะได้ 35% ดังนั้น 300 งวดเนี่ยนะครับ ผมเท่ากับตรงนี้เลยนะครับ จะได้ง่ายๆ จะได้เท่ากับ 35% นะครับ คราวนี้ คุณก็ไปเอาฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณมาหา 35% นะครับ อย่างเช่น ถ้าฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณคือ 10,000 บาท 35% ของ 10,000 บาทก็คือ 3,500 บาท ก็คือได้บำนาญเดือนละ 3,500 บาท ถ้าฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายเป็น 15,000 บาท ก็จะได้อยู่ที่ 5,250 บาทนะครับถ้าบังเอิญว่าในความเป็นจริงของคุณนะครับ ตรงกับ ตัวอย่างที่ผมอธิบายนะครับ ก็คืออาจจะตรงกับฐาน 10,000 หรือฐาน 15,000 บาท ก็สามารถดูคำตอบที่ผม บอกไปเนี้ยได้เลยนะครับ โดยเฉพาะถ้า 15,000 บาทก็คือ 5,250 บาทนะครับ แต่ถ้าบังเอิญว่าฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายของคุณไม่ใช่ 15,000 บาท และไม่ใช่ 10,000 บาท คุณก็ต้อง ไปหา 35% ของตัวเลขนั้นก็จะออกมาเป็นบำนาญที่คุณจะได้รับในแต่ละเดือนนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ก็ขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน EP ถัดไป สวัสดีครับ